ฉันไม่อยู่ที่ไหนเนี่ย นี่คืออะไร ว้าย อันนี้คืออะไร อะไร อะไร ว้าย ว้าย อันนี้เราก็ไปทางไหนดี ทางนี้ไหม ทางไหนอะ อันนี้คืออะไร ต้องไปทางนี้ต่อละมั้ง ถ้าทางที่ผีดักมันก็ต้องแบบว่าไป ได้สิ ได้เสียงแล้ว โอ้ย อีบ้า เฮ้ยทุกคน มันเป็นอะไรกัน ไปทางไหน ไปทางเดิมนะทุกคน เห็นเขาเล่นนะเขาบอกว่าทางเนี้ย คือแบบ ไปง่ายมาก เกือบ ทางนี้เปล่า ไม่ใช่ทางตัน ทุกคน ทางตัน ทางตันทุกที่ ไปทางไหน ทางไหน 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 อ้าว ผมมาที่ไหนนะ อ๋อ ไม่ได้เล่นเกม Roblox นาน ตอนนั้นมันบล็อกอยู่นะทุกคน นี่ไง นี่ไง ว้าย เย้ เราจะผ่านได้แล้ว ผ่านได้แล้ว ผ่านได้แล้ว อ่ะ อุ๊ปส์ อุ๊ปส์ เราต้องกระโดด ว้าย เฮ้ย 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 เฮ้ย